เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
ออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบ1.5 ล้านครับวันนี้เป็นมือ2นะครับผมมันถูกกว่าป้ายแดง1 ล้านบาทครับเหลือเท่าไหร่รับชมเลยครับคันนี้นะครับผมเป็นเจ้า TOYOTA FORTUNER นะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าแชมป์นะครับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2013 นะครับเป็นรุ่น 3.0V นะครับและคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผมรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับของ FORTUNER นะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับเลขไมล์แท้ 270,000 กิโลรับประกันไมล์แท้ครับเลขไมล์อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่ารถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดนะครับมีประวัติเอกสารครบถ้วนเลยนะครับและตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่หลายคนเนี่ยทำมาเข้ามาเยอะมากครับเลขไมล์ 270,000 กิโลเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดเครื่อง 3,000 ซีซีราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้แพงมากอยู่ที่ประมาณ 1,500,000 บาทประมาณนะครับวันนี้เป็นมือ2นะครับผมจัดให้ในราคาเบาๆเพียงแค่ 519,000 บาทครับราคานี้ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 ปลายๆครับใครสนใจอยากได้นะครับรีบมาจัดเลยครับไฟหน้าคันนี้นะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งมาจากโรงงานครับกระจังหน้าเป็นลายโครเมียม4ชั้นนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเงาปิ๊งเลยครับและฝาโปรงเนี่ยมาพร้อมกับจมูกนะครับตัวนี้บอกเลยว่าดีมากๆครับด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกแยกกระจกชัดเจนครับคันนี้นะครับผมเป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนั่งได้7คนนะครับและย้ำเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับและคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับส่วนตัวยางเนี่ยเป็นยางปี 2023 ครับซื้อไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนครับส่วนสเปคยางนะครับตัวนี้นะครับ 265/65 R17 ครับเป็นแม็กขอบ7ผมบอกเลยว่าขับดีเกาะถนนครับไฟท้ายคันนี้นะครับผมเป็นไฟท้ายฮาโลเจนนะครับใส่ปิ๊งครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองครับและด้านซ้ายนะครับมีโลโก้ 3.0 D4D VNTURBO นะครับย้ำเลยว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อ Full Time นะครับด้านขวานะครับผมเป็นตัว V นะครับตัวนี้เป็นรุ่นของเขานะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเดิมๆเลยครับด้านท้ายครับดูเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนั่งได้7คนครับและตัวเบาะด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับเก็บได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้นะต่อมาครับดูเลยครับภายในครับคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับมีแอร์หลังคาให้ครบถ้วนนะครับภายในสวยนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษามากเข้าศูนย์ตลอดครับตัวโครงสร้างดูเลยครับน็อตยึดฝาโปรงท้ายไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมเราขอรับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาครับลองดูเลยนะครับผมออปชั่นภายในคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมาให้แล้วนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่น 3.0V รุ่นท็อปแล้วนะครับดูเลยครับเลขไมล์คันนี้นะครับ 270,000 นะครับผมไมล์แท้นะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย power multi function นะครับผมตัวนี้เป็นลายไม้ด้วยนะครับคอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่มานะครับตัวนี้บอกเลยว่าดีมากครับมีฟังก์ชัน Navigator โทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยครับ Air Auto Gear Auto มาพร้อมกับเกียร์ 4 U Drive นะครับตัวนี้แยกสัดส่วนชัดเจนครับ ส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับมีฟังก์ชันเบาะปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยโคตรใหม่โคตรดีโคตรสวยครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะนั่ง 3 แถวตอนนะครับนั่งได้ 7 คนนะครับที่สำคัญนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่คนรักครอบครัวเนี่ยต้องซื้อใช้ครับเพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายครับและภายในคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้ไม่มีเลยครับต่อมานะครับตัวโครงสร้างดูเลยครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถคันนี้ผมรับประกันครับว่าไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับเพราะว่าคันนี้นะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานครับและฝั่งด้านซ้ายเห็นไหมครับผมรอยเม็ดอาร์คครับเหมือนกันหมดทั้ง4บานนะครับบ่งบอกว่ารถเนี่ยไม่มีการซ่อมแซมหรือว่าพลิกคว่ำมานะครับคันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจเนี่ยรีบมาจัดเลยครับผมราคาก็ไม่แพงเพียงแค่ 519,000 บาทครับและภายในครับดูเลยครับคันนี้บอกเลยว่าสวยมากครับตำหนิคันนี้ไม่มีเลยครับย้ำเลยว่าเลขไมล์ 270,000 กิโลแต่ว่ารถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ตลอดใครอยากได้รีบมาจัดเลยครับดูเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ D4D ดีเซลนะครับขนาดเครื่อง 3,000 ซีซีผมบอกเลยว่าอัตราเร่งดีมากๆครับและตัวโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝากระโปรงซอกด้านในนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับแก้มด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดจากโรงงานครับคานหน้าเลขคัสซีแผ่นเพจอยู่ครบหมดเห็นไหมครับแผ่นเพจของ Toyota Motor Thailand นะครับอยู่ครบเลยนะครับบ่งบอกถึงความสดใหม่ดั้งเดิมนะครับคันนี้และใครที่มองหารถครอบครัวใช้งานเนี่ยผมเชื่อเลยว่า Toyota Fortuner คันนี้ครับผมมันตอบโจทย์คุณมากขับดีอัตราเร่งดีศูนย์บริการเยอะอะไรถูกเครื่องทนนะครับ 519,000 บาทรีบมาจัดเลยครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับรถปี 2013 เป็นรุ่นท็อปนะครับ 3.0V 4WD นะครับเลขไมล์แท้ 270,000 กิโลแต่ว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงครับประมาณ 1,500,000 บาทวันนี้เป็นมือสองนะครับถูกกว่าป้ายแดง 1 ล้านเราขายคุณเพียงแค่ 519,000 บาทครับซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 9,000 ปลายๆครับใครสนใจอยากได้นะครับไม่ยากเลยเพียงแค่คุณนะครับกดจิ้มลิงก์ทางแชทหน้าโปรไฟล์เข้าได้เลยครับ